เขาชอบหงุดหงิดแล้วก็เหวี่ยงใส่เราพฤติกรรมอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไร อันนี้จะบอกวิธีทางแก้ด้วย หลายครั้งนะคะที่ผู้ชายเนี่ยเขามักจะหงุดหงิดแล้วก็เหวี่ยงใส่เราประจำบางคนเนี่ยถึงขั้นว่ามีเมียน้อย มีกิ๊ก มีชู้ มีมือที่สามก็ยังเอาพฤติกรรมแบบนี้ค่ะมาเหวี่ยงใส่เราเวลาที่ไปมีปัญหากัน สิ่งเหล่านี้มันมีเหตุและผลเสมอ มันไม่ได้อยู่ดีสุ่มสี่สุ่มห้าเขาจะมากระทำกับเราแบบนี้ได้ค่ะ แต่มันเกิดจากการที่เราวางตัว วาง position ของตัวเราไม่ชัดเจน การที่เขามีลักษณะอาการไม่ให้เกียรติเรา ใส่อารมณ์ หงุดหงิดฉุนเฉียว เหวี่ยงคำพูด ลักษณะเหล่านี้มันบ่งบอกถึงการที่เขาไม่มีความเคารพ และไม่มีความเกรงใจในตัวเรา สิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขเร่งด่วน เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็น toxic ของชีวิตคู่ ซึ่งคุณเองก็เป็นฝ่ายกระทำให้มันเกิดด้วยอย่างน้อย 50% เลยค่ะ มันเกิดจากการที่เราเองไม่ให้คุณค่าในตัวเอง และไปแสดงกายภาพจุดยืนที่ไม่เคารพตัวเอง เช่น การที่คุณยอมรับคำสั่ง จากการที่เขาสั่งให้คุณอยู่กับบ้าน สั่งให้คุณเลี้ยงลูกอย่างเดียว สั่งให้คุณออกจากที่ทำงาน และเป็นฝ่ายรอรับรายได้จากเขา การที่คุณเอาเวลาว่างทั้งหมดในชีวิตของคุณไปโฟกัสเฉพาะการทำงานบ้านอย่างเดียว การเลี้ยงลูกอย่างเดียว สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณไม่ได้เพิ่มคุณค่าในตัวเองทำให้ผู้ชายมองข้ามคุณค่ะเพราะเขาจะมองว่าคุณเป็นเพียงผู้หญิงที่อยู่กับบ้าน ที่ไม่ได้ช่วย support รายได้ หรือช่วยหน้าที่การงานของเขา หนักสุดที่ครูอ้อเห็นประจำเลยก็คือว่าฉันขอมีมือที่3นะ ฉันขอพามือที่3เข้ามาในบ้านนะ หรือวันนี้ฉันมีมือที่3แล้ว เธอต้องยอมรับนะ เพราะมือที่3ช่วย support หน้าที่การงานของฉันอย่างดี สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันเลยทำให้คุณน้ำท่วมปากค่ะ ไม่กล้าพูดไม่กล้าปฏิเสธ และไม่มีอำนาจบทบาทสำคัญอะไรในชีวิตคู่ของคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากแก้ไข ถ้าคุณรออย่างเดียว รอเพื่อวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน หันมารักใส่ใจให้เกียรติคุณ คุณจะไม่ได้สิ่งนั้นค่ะ และมันเป็นการรอแบบไม่มีจุดหมาย ทางแก้ไขคือคุณต้องสร้างอำนาจนี้ขึ้นมาเองค่ะ โดยการเพิ่มคุณค่าศักยภาพ เพิ่มขีดความสามารถในการเพิ่มรายได้ให้กับตัวสามีและก็ครอบครัวค่ะ เพราะคนเรามนุษย์ทุกคนจะให้เกียรติให้ความสำคัญกับคนที่ให้ประโยชน์ให้รายได้กับคนอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสังคมคนในครอบครัวของคุณ ก็เคารพคนที่มีบทบาทเหล่านี้เช่นกัน ไม่ใช่แค่ชีวิตคู่ ถ้าวันนี้คุณยังยอมในสถานะแบบนี้ ให้เขามาเหวี่ยงใส่คุณเรื่อยๆ ให้เขาใส่อารมณ์กับคุณเรื่อยๆ มันจะทำให้ตัวคุณยิ่งรู้สึก แย่กับตัวคุณเอง จิตใจก็รู้สึกตกต่ำมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำร้ายตัวคุณมากที่สุดไม่ใช่สามีของคุณ แต่เป็นตัวคุณเองค่ะ ที่จะยอมอยู่เฉยๆ โดยไม่พัฒนาตัวเอง แล้วก็ให้เขากระทำสิ่งเหล่านี้กับคุณมากขึ้นไป มันจะรุนแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ วิธีแก้ลงลึกเหล่านี้ครูอ้อสอนลูกศิษย์ทุกคนในคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า ซึ่งเจาะลึกวิธีทำยังไงให้สามีเคารพและให้เกียรติเรา โดยที่เราไม่ต้องพูดไม่ต้องร้องขอนะคะ สิ่งเหล่านี้คุณใช้จิตวิทยาแทนได้ โดยไม่ต้องพูดออกไป ผู้ชายจะรู้สึกเกรงใจ รัก แล้วก็เคารพคุณมากขึ้น คุณจะมีบทบาทสำคัญในการครองคู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตคู่เป็นอย่างมากค่ะ ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ